สวัสดีครับ ก็ในเรื่องถัดไปนะครับที่เราจะพูดคุยกันคือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรนะครับ ในการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรนะครับของสตาร์ทอัพเองเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญค่อนข้างมาก เพราะว่าเราต้องการคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ต้องการคนที่ทุ่มเทในการทำงานทำงานได้ อ่าเขาเรียกว่าทำงานได้ทั้งระบบด้วยซ้ำไปนะครับที่ต้องช่วยเหลือกัน ดังนั้น ในการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ เราต้องพยายามใช้ประโยชน์ของคนที่อยู่ในองค์กรนะครับ ตามกระบวนการตามหน้าที่ต่างๆ อย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดความสำเร็จสูงที่สุดนะครับ แนวคิดใหม่นะครับของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรนะครับ คือเราจะเน้นนะครับ อันแรกคือเน้นคุณค่าของบุคคลนะคือคนเราเนี่ยจะมีความสำคัญในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่มีศักยภาพ หรือเขาอาจจะทำงานได้ธรรมดา แต่เขามีเครือข่ายที่ดี หรือว่าเขาอาจจะทำงานแล้วเขาอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่มากนะครับ มีมุมมองอะไรแปลกๆ ใหม่ๆทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันได้ นะครับ ดังนั้นการเพิ่มคุณค่าของคนจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญอย่างมากณปัจจุบัน อันที่สองคือ คนในองค์กรต้องมีส่วนร่วมในการ บริหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การสร้างหรือการแนะนำเรื่องของกลยุทธ์ หรือแนวทางในการทำงานใหม่ๆนะครับ ดังนั้น ผู้ที่เป็นพนักงานเองเราก็ควรจะได้รับการ ยอมรับนะครับจากความคิดจากเขานะครับ เพราะเขาอาจจะสัมผัสกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกค้าโดยตรง แล้วเขาอาจจะมาเป่าบอกเราได้นะครับ แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นได้ เน้นการทำงานเชิงรุกนะครับ ก็อาจจะมีการผลักดันให้เขาทำงานอย่างเต็มที่ เปิดโอกาสให้เขาทำงานตามสไตล์ที่เขาทำงานโดยที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ โดยที่เราไม่ยึดติดอะไรเขานะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเป็นการเน้นเชิงระบบนะครับ ต้องมีความคิดเชิงระบบเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใน ทรัพยากรมนุษย์ทั่วไปในองค์กรเองเนี่ยคนเราบางทีอาจจะไม่มีระบบในการจัดการ ดังนั้นเราสามารถสร้างระบบให้เขาคิดได้ เช่น เหตุไปสู่ผล ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วจะสะท้อนไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างไร นะครับ เขาจะได้เห็นถึงกระบวนการที่เกิดจากสาเหตุนะครับ ก็จะทำแบบนี้เขาจะเรียนรู้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ในกิจกรรมของทรัพยากรมนุษย์นะครับจะมีภารกิจสำคัญนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ด้านคือ หนึ่ง สรรหาคนเข้าทำงานนะหรือจัดสรรคนนะครับเข้ามาอยู่ในการทำงาน ดังนั้นสิ่งที่ต้องการเนี่ยคือเราพยายามให้รู้ว่าคนที่ต้องการเนี่ย ต้องมีจำนวนเท่าไหร่ และ คนที่เราอยากจะได้เนี่ยต้องมีสมรรถนะหรือจะมีคุณสมบัติอะไรนะครับที่ตรงกับ องค์กรหรือระบบสตาร์ทอัพของเราบ้าง อันที่สองคือรักษาคนดีและคนเก่งเอาไว้ เพราะว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วคือในธุรกิจสตาร์ทอัพเองเราจะไม่มีต้นทุนที่มากนัก เราไม่มีเงินที่มากนัก เราอยากจะได้คนที่มีศักยภาพเข้ามาสู่องค์กร เมื่ออยู่ในองค์กรเราแล้วเราคงไม่ปล่อยเขาทิ้งไป ไม่งั้นเราก็ต้องไปหาคนใหม่ ซึ่งไม่รู้จะได้คนแบบนี้มาอีกหรือเปล่า หรือถ้าได้มาต้องเสียเวลาในการพัฒนาคน เสียค่าใช้จ่ายในการพัฒนาคนเพื่อให้เกิดคนเก่งขึ้นมา แต่เราไม่รักษาอีกเขาก็จะไปอีกนะครับ ก็จะเป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะดังนั้นอันที่สามก็คือเราต้องพัฒนาคนนะครับนะพัฒนายังไงก็เราต้องเข้าใจว่าคนแต่ละคนไม่ได้มีความเก่งมาโดยตลอด เขาอาจจะทำงานได้ดี หรือเขาอาจจะทำงานได้ดีในที่อื่น พอมาอยู่ในที่เราเราก็ต้องหาทางพัฒนาเพื่อให้สอดรับกับที่ของเรา เมื่อเขาอยู่กับที่ของเราได้ดีแล้ว เราก็ต้องพัฒนาในส่วนที่เขาถนัดหรือมีพรสวรรค์ในตัวของเขาเองให้มากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เกิดศักยภาพของตัวเขาหรือตัวบุคลากรเนี่ยให้ได้ครบนะครับนะตามที่เราต้องการ อันที่สี่คือการปรับตัวครับ เราก็พยายามทำให้บุคลากรเนี่ยสามารถเรียนรู้และปรับตัวในการทำงานได้ นะครับ ตามสิ่งที่เรา วางแผนหรือกำหนดเอาไว้เป็นกระบวนการ หน้าที่ของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่เราต้องมาใช้หนึ่งคือการวางแผน ในการวางแผนทรัพยากรมนุษย์จะมีความสำคัญมาก คือเราต้องเอามาจาก กลยุทธ์ขององค์กรอย่างที่ได้นำเสนอในส่วนแรกไปแล้ว เมื่อได้กลยุทธ์มาด้านทรัพยากรมนุษย์จะต้องมาดูว่าอ๋อเราต้องการหาคนเพิ่มไหม หรือสมรรถนะของคนที่เราต้องการเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ อันที่สองคือจำนวน จำนวนที่เราอยากจะได้เนี่ยต้องการยังไงบ้าง เพิ่มขึ้นไหม ลดลงไหม มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมนะครับ ที่เราจะต้องดำเนินดำเนินการที่จะต้องวิเคราะห์นะครับ จนเรารู้แล้วล่ะว่าโอเคเราอยากจะได้คน นะจำนวนคนเท่านี้ศักยภาพแบบนี้ ก็จะเริ่มที่การสรรหาเป็นกระบวนการต่อไป ในการสรรหาเนี่ยเราก็จะสรรหาคนมีอยู่สองรูปแบบ คือสรรหาจากภายในองค์กร และสรรหาจากภายนอกองค์กร ส่วนใหญ่แล้วเราจะเริ่มต้นที่ภายในองค์กรก่อน เพราะว่าทำให้เกิดขวัญกำลังใจ และได้คนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีศักยภาพที่ดีแบบไหนนะครับ ยกเว้นว่าในองค์กรไม่มีนะเราก็เลยไปสรรหารูปแบบการสรรหาจากภายนอกนะครับ พอสรรหามาเสร็จปุ๊บเราจะมีจำนวน แต่เรายังไม่รู้เลยว่าคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยมีศักยภาพหรือมีคุณสมบัติตรงไหม เราก็ต้องคัดเลือก คัดเลือกโดยที่ เราจะมีรูปแบบการทดสอบผ่านรูปแบบต่างๆ เช่นการทดสอบ การให้สอบ การสัมภาษณ์นะครับ เพื่อให้ได้คนที่เหมาะสมกับเราที่สุดนะครับ เข้ามาสู่องค์กร ในธุรกิจของเรานะครับ ถัดมาคือพอเขาเข้ามาอยู่ในองค์กรปุ๊บ เราก็จะมีการแนะนำหรือปฐมนิเทศ ว่าให้เขารู้ว่า อ๋อ คุณที่คุณอยู่เนี่ย วัฒนธรรมเราเป็นแบบนี้นะ สภาพเราทำงานกันแบบนี้นะ เรารักกันแบบนี้นะ เราทำงานกันแบบนี้นะ เขาจะได้ปรับตัวได้นะครับ ถัดมาก็พอเขาทำงานได้มากขึ้นก็จะมีการฝึกอบรม เพราะว่ารูปแบบการทำงานก็จะเปลี่ยนไป ความต้องการคุณสมบัติของคนก็เปลี่ยนไป ก็จะมีการฝึกอบรมและพัฒนาคนให้มีศักยภาพสอดคล้องกับความต้องการของเรามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการประเมินผล พอเราทำงานไปปุ๊บเราจะรู้ว่าสิ่งที่เรากำหนดเกณฑ์ให้เขาทำงานมาเนี่ยต้องทำงานอะไรบ้าง และต้องทำงานผ่านด้วยมาตรฐานระดับไหน ตัวประเมินผลจะเป็นตัววัดได้ว่าเขาทำงานได้ผ่านเกณฑ์ไหม หรือเขาต้องปรับปรุงอะไรบ้าง หรือเขาทำงานดีกว่าที่เราตั้งเกณฑ์เอาไว้นะครับ เราก็สามารถให้ benefit นะครับ หรือให้ผลตอบแทนนะครับ กับเขาได้อย่างถูกต้อง นะครับ ถัดมาเป็นการจ่ายค่าตอบแทนและผลประโยชน์เกื้อกูล นะครับ สองอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสนับสนุนทำให้เกิด การทำงานนะครับ อย่างมากเป็นตัวกระตุ้นนะครับ โดยที่ค่าตอบแทนเนี่ยจะมีสองแบบก็คือจะมีเป็นแบบเป็นตัวเงิน และไม่ใช่ตัวเงิน เป็นตัวเงินจะเป็นพวกเงินเดือน จะเป็นค่าโบนัสหรืออะไรที่เป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเงิน ตัวที่ไม่ใช่ตัวเงินก็จะเป็นลักษณะของงานที่แบบโอ้งานแล้วเหมาะสมมีความท้าทาย มีความสัมพันธ์ที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ผลประโยชน์เกื้อกูลจะเป็นพวกสวัสดิการต่างๆ ที่เรามอบให้เขาได้นะครับ ก็อย่างเช่นประกันสังคม หรือเรามีการจัดบรรยากาศในที่ทำงานให้เหมาะสมนะหรือว่าน่าทำงานด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพความปลอดภัย ถ้าธุรกิจใดที่ทำเป็นเรื่องของการผลิตหรือเป็นอุตสาอุตสาหกรรมนะครับ เราก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยเป็นหลัก นะครับ ว่าเขาเนี่ยทำงานแล้ว โอเคไหมมีอะไรที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อร่างกายต่อจิตใจของพนักงานหรือเปล่า นะครับ ถัดมาคือจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบนโยบายในการทำงาน คือเราหลายคนมาทำงานอยู่ในที่เดียวกัน ก็ต่างจิตต่างใจต่างกระบวนการ ดังนั้นต้องมีตัวกรอบในการควบคุม ตัวกฎระเบียบและนโยบายก็จะเป็นสิ่งที่เป็นกรอบให้เราดำเนินงานตามนั้นได้นะครับ และสุดท้ายคือพนักงานสัมพันธ์นะครับ ในพนักงานสัมพันธ์เองก็จะเป็นกฎหมายที่คุ้มครองเรานะครับของ ของพนักงานนะครับ ที่นายจ้างนะครับต้องให้ผลประโยชน์หรือสิทธิประโยชน์กับพนักงานอย่างถูกต้อง โดยมีกฎระเบียบข้อบังคับเนี่ยคอยคุ้มครองเราอยู่นะครับ ในส่วนนี้ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับ